ค่ะดูต้นมะละกอที่ตัดไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนาะจะรอดหนาวไหม ความจริงมีคำตอบในใจอยู่แล้ว คือแม่น้องบางท่านบอกว่า ทำแบบนี้ มันจะงอกออกมาใหม่ ไม่ไม่ตาย แต่จริงๆคนที่ทำน่ะ มีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้ว เดี๋ยวจะเปิดให้ดู เปิดพลาสติก เดี๋ยวนะ เอาออกให้หมด แล้วก็มาดูใกล้ๆกัน ความจริงมะละกอนะ ถ้าต่ำอุณหภูมิต่ำกว่าสิบองศาก็ไปละ เดี๋ยวเดี๋ยวจะรอดไหม สรุป ไม่รอด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ ไม่รอด ขนาดอยู่ในกรีนเฮาส์น่ะ ก็ไม่รอด นับภาษาอะไรอยู่ข้างนอก เดี๋ยวนะให้ดูใกล้ๆ เดี๋ยวจะคุยคุย โคนต้นให้ดู นะ นะ <laughs> ไม่รอด ไม่รอด เดี๋ยวปลูกปลูกต้นใหม่ดีกว่า มันมีรอดหนาวมามาสามสี่ต้น รอดแบบแบบ แบบคางเหลืองเลยแหละ เดี๋ยวจะปลูกใหม่ นี่ไงต้นกล้าที่รอด รอดจากปีที่แล้ว เอาไว้ในบ้าน นี่ เหลือแต่ปลายยอด ถ้าบ้านเรานี่ ต้นกล้าแบบนี้น่ะ ทิ้งแล้ว แต่ที่ญี่ปุ่นนี่ ยังยังยังไม่ทิ้ง จะทดลองปลูกก่อน ทดลองปลูกก่อน เดี๋ยวทำเป็นเนินนิดนึง ไม่รู้จะได้กินปะ จะได้กินลูกไหม ทดลองดู อันนี้เป็นพันธุ์ไทยพันธุ์ไทย อันนี้เป็นพันธุ์ญี่ปุ่น ซื้อต้นกล้ามาแล้วก็เก็บไว้ จะคลุมผ้าขาวให้ ถ้าคลุมพลาสติกอากาศร้อนกลางวันนะ บางทีลืมเปิดเดี๋ยวน็อกตายอีก จะคลุมผ้านี้ มันทะ คือลมพัดผ่านอ่ะ มันทะลุ ทะลุได้ ไม่มีปัญหา จัดมุมก่อน เพราะว่ามันเป็นผืนใหญ่จะตัดก็ไม่ได้ เสียดาย ต้องไปใช้อย่างอื่น ทำมุมให้ดีก่อน จะเอาดินข้างๆกลบนิดนึง ไม่ให้มันลมมันพัด ค่ะเดี๋ยวจะเปิดดูต้นนี้เนาะ ต้นนี้จะรอดไหม แล้วก็ต้นโน้น จะรอดไหม ว้าว คุมจนมิดนะ ว้าว เดี๋ยวอันนี้มันจะขาด ค่อยๆ ค่อยๆ มาดูตอ มาดูตอ รอดไหม รอดไหม อืม รอดอย่างสวยหรูเลย รอด รอดแบบว่าอย่างเงี้ย ตายสนิท ไม่ work หรอก ถ้าอยู่ใน greenhouse มันมีความอุ่น แล้วก็คุมสองชั้นน่ะ ขนาดที่เก็บเข้าบ้านก็ยังแบบว่าต้นกล้าเหลือง อันนี้ไม่ไหว ทดลองให้ดูนะ อันนี้ทดลองให้ดู คราวนี้ต้นนี้ เดี๋ยวเปิดดู รอดไหม
ไม่รอด อย่าหาทำ เสียเวลา ซื้อต้นกล้าใหม่มาปลูกดีกว่า เพราะว่าอากาศที่ญี่ปุ่นไม่เหมือนเมืองไทย
ความจริงไม่ต้องไปทำให้เสียเวลานะ นี่ดูลักษณะนี่ก็รู้แล้ว นี่แบบเนี้ย รอดแบบตายสนิท มันไม่รอดหรอกมะละกอ ต่ำกว่าสิบองศาแล้วไปแล้ว บางพื้นที่น่ะ ต่ำกว่าสิบห้าองศาเข้าไปแล้ว คือใบเขาจะลวกไหม้ แล้วก็ค่อยเหี่ยวเฉาตาย ถ้าเจอความเย็นจัดจะเป็นอย่างนั้นแหละ พวกผักไทยในต่างแดนในประเทศที่แถบหนาวนะ